ก็ขอกลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยอยู่กับผม Dante Gaming วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่าเดี๋ยวผมจะบอกไปอย่างนี้ map ที่มีชื่อว่า Free Amin ซึ่งแบบนี้ผมก็เคยเล่นมา ก็ไม่รู้กี่ปีแล้วแหละ แล้วก็ได้มาแล้วแหละได้มาแล้วแหละ ผมก็พิมพ์ไฟล์ไว้ด้วย โอ้ย จะทำกับฉัน นี่นะ มาแล้วมนุษย์ราชา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดอะไรก็ไม่รู้ โอ้อะอ่ะ หลุดแมป เดี๋ยวต้องเอา เอาวางตรงนี้จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ ก็ขอแป๊บนึงนะ ทำคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่ โอเคเมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยของแม่ผมมาบอกตลอด ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดใครอยากมาเล่นก็เดี๋ยวจะบอกชื่อให้ เพื่อน เออ เอาปัง อ่ะใครปรับให้ตัวมืด อ๋อ ปังบอกว่าอ๋อ เอา วางเยอะวางเยอะ นี่ มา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  ทำคลิปอยู่นี่นี่นี่เน่นี่แน่นี่นะ ดิ โอ้ย ไปไหน ไปไหน อ้าว ออกไปแล้ว เกมแหกเลยทีเดียว อ้าวแล้วปังหายไปไหน เอาปังอยู่นี่ปังทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ ทำอะไรอยู่เนี่ย อยู่ยิงเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูสิ เพื่อนขอนะ ตอนนี้คือไม่มีขายแก ตั้งแต่ตอนผมเล่นมา บางก็เหมือนกัน บางก็เป็นอย่างเงี้ย
Happy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand. Descend and maintain two thousand, seven.
โหลปัง เงียบจัง อึ๊ะ อ๋อมีคนโดนตด อ้าวปังค้าง ไม่ <laughs> เป็นไรนะ อย่าแกล้ง อย่าแกล้งคนนี้มาก อ๋อ เฮ้ย What อะไร เดี๋ยวขอสักหน่อย ดิอือ มา มอเตอร์ด้วยกัน หายไปไหนละ ยังอยู่ เออ เดี๋ยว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 คิดกัน ต้องใช้ อ๋อ ดาบนั้น ดาบเล็กๆ ดาบเล็กๆ อยู่ไหนนะ หาไม่เจอ ดาบเล็กๆ ดาบเล็กๆ แล้วปังหายไปไหนแล้ว ก็ยังอยู่เนี่ย หรือไปยุ่งกับคนอื่นอยู่ อืม ใช้อันนี้ด้วยกัน อ๋อ เจอแล้ว ไม่ใช่คนละอัน เอ๊ะ ใครโดน เมื่อกี้ก็เขาโดนสมน้ำหน้า โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว เรายัง ไม่ได้ทำอะไร เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมงง ทำทำไม ปังทำ ทำทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวใช้ระเบิดตุดถดอันนั้นระเบิดตุดอะไรระเบิดตุด หยุดมี ไม่ไม่เกี่ยวนะ อะไรอะไร จริง จริงเหรอ เห็นใช้ปืนยิง ฆ่าเรา <laughs> เราขอโทษ เอาเพื่อนใช้ปืนปังใช้ปืนอะไรเนี่ย โอเค <laughs> พูดแค่นี้โอเค โอ้ อืมจะเอาอะไรดี ประมาณนี้จะคิดว่าจะทำคลิปละ แต่ทำไม่ทันฝนตก วันนี้ ก็เอาฝนตก ติดติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ โอ้ เฮ้ย อ่ะ แชร์เลย กดผิด เอ้ย เอ้ยไปเดี๋ยวโดนมันบังคับ หรือ รีเซ็ตนะ โห ตัวแตกหาย เอ้ยมันเป็นมันเป็นเอง มันเป็นเอง <laughs> กดกดอะไรไม่ได้เลย W S D กดอะ น่ะกดแล้วมันมันถอยหลัง มันคืออะไรล่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ขอลองเปิดเสียงสิ เออ
เอียนวิ่งมาอย่างไวเลย อุ้ย ทำได้
จุดจุดจุด โอ้คนนี้ก็ขำอยู่นั่นแหละรำคาญขำ ขำอยู่นั่น โอ้แบบมันอยู่มาเลย ทำดีนะ เอา โอ้ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่แบบมันอยู่ เอ๊ะเอาคนละคน ขำอยู่นั่น เพชรคน รำคาญ เพื่อนขำอยู่นั่นอ่ะ เอ้ยเขาไม่เป็น อ๋ออยู่ คิวเนี่ยคิว หาคิวแบบ หาคิวไม่เจอ หาคิวไม่เจออะ คิวไม่เจอ หาคิวไม่เจอ มันเป็นเลขศูนย์เหรอ ใช่เลยเลขศูนย์ เอ้ยได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ก่อนใจดู เอ๊ะ บางงงเลยเอา หัวเราะคนดีนัก ใช้ที่ปังพูดดีกว่าหา ก็จะ ไม่ใช้แต่ตัวผม ตื้อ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  ตื้อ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  เพื่อนเอ้ยจะพูดทำไมเนี่ย ดีเซ็ตอีกทีนึง เรียบร้อย ไดโดเอ้ย อันนี้ก็ขำคนอยู่นั่นน่ะ จะขำทำไม ดูกัน จึ๊บจึ๊บ อ่ะอ่ะ แล้วก็ เสียงนิดนึง อืม โอ้เสียง เสียงปังใช้มันดังเหลือเกิน อ้าว อืมใช้อะไรดี ใช้อันนี้อันนี้อันนี้ โอเคต่อไปอันสุดท้าย ก็ใช้ เสียงดังเกิน บางอย่าใช้สิมันเสียงดัง เดี๋ยวนะขอลอง รู้ไหมอะ โอ้โหลิขสิทธิ์ อิลิขสิทธิ์ทิ้ง ไม่เอาไม่ใช่ ลิขสิทธิ์ จะทำเพื่อนฉันเหรอ โอ้เดี๋ยว บัง ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ยังไม่ทำเออ ไม่ทำ ทำเพื่อนนั้นเหรอเออ โอ้เพื่อน โอ้ เพื่อนเพื่อนที่เป็นฝรั่ง ไม่รู้ใคร โอ้อ้าว แบะแบะแบะ กดอะไรเนี่ยกด F กด D กด M เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวสิเพื่อน เอออ๋อพิมพ์ให้วนดินได้ด้วยนะ ดีเจ อ๋อไม่รู้จะมีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชุบล็อกอ่ะ อืม ไม่เหมือนคนที่กี้เป็น เอฟ ซี เลย พูดอะไร อ๋อคำเยอะคำคนบ่อย มีคนใช้อันนี้กันเต็ม อือหือเจ้าเขา เจ้าเขาเกิน ร้อนร้อน คำอยู่นั่นน่ะหยุดคำ sorry เออเออ โว้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวทำให้ตกแบบเลย ใช้อะไรดี ใช้แต่อันนี้ก็หมดเลย ปังปังหาย กด E ชาติเงา กด กด Q ต่อไปก็ R ปังหาย สงสัยบังค่าคนหายหมดเลย เอา R กด โอ๊ย โอ้ย แล้ว คิวเนี่ย ปังออกเกมไปแล้ว เพื่อนเนี่ย เนี่ยที่มันโดนโรบัค เออเอา สำหรับนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กด กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดจากคลิปต่อไปนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะ อ่ะ พูดใหม่กัน เก๋ So ตอนนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์ กด กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดจากคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า นะ บ๊ายบาย